ครับสวัสดีครับสวัสดีวันจันทร์นะครับวันนี้วันที่สิบนะครับกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วันนี้นะครับร้านแม็กนัมซาวด์ ออดิโอสุรินทร์นะครับมีสินค้าเข้ามานะครับ อ่ะ มานำเสนอให้พี่น้องกันนะครับ อ่ะมารับซื้อรับชมกันนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับร้านอ่ะตั้งอยู่ที่นะครับ อ่ะบ้านอะไรนะครับบ้านอะไรตำบลตะกูกนะครับ บางทีท่านบางท่านอาจจะงงนะครับว่าบ้านอะไรนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นะครับ เอากันจะๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับบ้านอะไรนะครับตำบลตะกูกอำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ ร้านตั้งอยู่หน้าที่ทำการผู้ใหญ่บ้านเลยนะครับ นี่นะครับผม อ่า รายละเอียดนะครับทางร้านนะครับติดต่อ อ่าซื้อขายกันนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สาม หก แปด แปด เก้านะครับหรือจะเป็นทาง Facebook นะครับอ่ะขึ้นหน้าจอให้ท่านดูนะครับทาง Facebook นะครับ แม็กนัมซาวด์ ออดิโอสุรินทร์นะครับผมทักแชทกันเข้ามาได้นะครับผม เบอร์โทรศัพท์ก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ เลยนะครับ วันนี้จะมีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างนะครับวันนี้มารับชมกันเลยนะครับ อ่ะมาดูชิ้นแรกนะครับเป็นตู้ลำโพงเสียงกลางนะครับ ตู้หนึ่งคูณหนึ่งสภาพสวยนะครับอันนี้คือฝุ่นจับนะครับเพราะว่า ยังไม่ได้ทำความสะอาดฝุ่นนะครับตู้สภาพดีนะครับไม่มีผุไม่มีแตกไม่มีบวมนะครับ นะครับตู้มีสี่ใบนะครับตู้มีสี่ใบ นี่นะครับ สิบสองนิ้วนะครับ ใส่ปากอ่าเป็นปาก อาร์ ซี เอฟ แบบนี้นะครับ ก็จะมีมือจับให้นะครับทั้งสองด้านเลยนะครับ มือจับแล้วก็ตะแกรงก็จะเป็นตะแกรงปั๊มนะครับสวยๆนะครับตะแกรงปั๊ม มีฟิลเตอร์ให้นะครับฟิลเตอร์นะครับ มีฟิลเตอร์นะครับแล้วก็ นี่เพจหลังแบบนี้เลยนะครับ ก็ ตู้ตัวนี้นะครับจะก็จะมีชุดแขวนครับแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ก็ท่านใดก็เอาไปดัดแปลงใส่ชุดแขวนได้นะครับเพราะว่า เขาทำชุดแขวนมานะครับนี่ครับเป็นแขวนแบบนี้นะครับสี่จุดนะครับ อันนี้มีแต่ตู้เปล่านะครับตู้เปล่าวันนี้นะครับสี่ใบนะครับ ราคาใบละ เจ็ดร้อยบาทนะครับใบละเจ็ดร้อยบาทนะครับ มีทั้งหมดสี่ใบนะครับใบละเจ็ดร้อยบาทนะครับ ตะแกรงปั๊มแบบนี้เลยนะครับผมนะครับ ตู้เสียงกลางใบละเจ็ดร้อยบาทนะครับมีสี่ใบนะครับผม แล้วก็มาที่นะครับดอกลำโพงสิบสองนิ้วนะครับ เป็นดอก เอ เอส เอส นะครับตัวนี้นะครับ อ่าหกร้อยวัตต์นะครับตัวนี้ สภาพนางฟ้าเลยนะครับนี่ผมให้ดูนะครับ นี่นะครับสภาพสวยมากนะครับใช้งานน้อยมากนะครับใช้งานน้อยนะครับผม มีอยู่สี่ใบนะครับอ่ามีอยู่สี่ดอกนะครับ ดอกเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับดูสภาพนะครับ ใหม่มากนะครับใหม่มากนะครับ อ่ะดอกละ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับดอกละ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับ มีอยู่สี่ดอกนะครับ ดอกเดิมๆสวยๆนะครับผม แล้วก็มาที่นะครับมาที่อ้าวกล่อง เป็นกล่องเหล็กกระเป๋านะครับ เป็นกระเป๋าเหล็กกล่องนะครับ อ่าสำหรับใส่ไม้นะครับ ใส่ไม้ได้สองตัวนะครับสองตัวนะครับ ก็ ช่องตรงกลางก็จะจะใส่ได้อีกตัวหนึ่งก็ยังได้นะครับ อ่ะนะครับผม นี่นะครับ มีตัวล็อกให้นะครับตัวล็อกให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่า หมึกปากกาที่เขาเขียนไว้นะครับ ไม่รู้ลบออกหรือเปล่า อันนี้ผมยังไม่ได้เช็ดยังไม่ได้ลบดูนะครับ ก็สภาพสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์นะครับ ใบละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ มาที่นะครับ network เสียงแหลมนะครับ network เสียงแหลมนะครับ อ่าของโฮนิกนะครับ ตัวนี้เสียง ใสปิ้งเลยนะครับใสปิ้งเลยนะครับ network เสียงแหลมนะครับสี่ตัวนะครับสี่ตัวสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสี่ตัวสองร้อยห้าสิบบาท ถ้าท่านใดจะแยกนะครับ ตัวละเจ็ดสิบบาทนะครับ ตัวละเจ็ดสิบบาทนะครับ สี่ตัวนี่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ มาที่ rack compact นะครับ สภาพสวยๆนะครับ แบบนี้นะครับ เป็น rack ขนาด สาม ยู นะครับ ตัวนี้ใส่ใส่วาเทคห้าพัน วาเทคสามพันหกร้อยนะครับ ใส่ power amp วาเทคได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ลึกเท่าไหร่เนาะไม่ได้วัดดูเลยอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นตลับเมตรสักหน่อย ดึงตลับเมตรดูจักหน่อย ลึกยี่สิบสี่นะครับลึกยี่สิบสี่นะครับ ไม่รวมฝานะครับไม่ได้นับฝานะครับ นับเฉพาะตัว rack นะครับลึกยี่สิบสี่นิ้วนะครับ ตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มาที่นะครับอ่า ตัวนี้จะเป็นมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ตัวเล็กนะครับของ Actor นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็มีเอฟเฟกต์ให้นะครับมีเอฟเฟกต์นะครับนี่นะครับ เป็น delay กับอ่า เขาเรียกอะไรเนี่ยรี reverb หรือเปล่าสักสักอย่างครับผสมกันนะครับ เอฟเฟกต์คล้ายๆ Echo นะครับ ก็ ใช้ปกติทุกช่องนะครับดังทุกช่องนะครับเสียงดีนะครับ มีช่องสเตอร์หนึ่งช่องนะครับช่องสเตอร์หนึ่งช่องนะครับ ช่อง mono ห้าช่องนะครับ mono ห้าช่องนะครับ ปกติทุกช่องนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้คืออะแดปเตอร์นะครับ พร้อมใช้งานนะครับผม อ่ามาที่ไมค์ลอยนะครับไมค์ลอยนะครับ ไมค์ลอยโปรพัทนะครับโปรพัท M ยู เอ็ม สาม นะครับ ตัวนี้นะคลื่นตามนี้นะครับ คลื่นใหม่หรือคลื่นเก่าดูกันเอานะครับก็ นี่นะครับใช้งาน หนึ่งตัวครับใช้ได้หนึ่งตัวนะครับ ไม่ใช้ได้หนึ่งตัวนะครับอีกตัวไม่ดังนะครับไม่ดังนะครับ อ่าน่าจะเป็นคลื่นใหม่นะครับเพราะว่ามีอันอันนี้นะครับ ตราครุฑอะไรสักอย่าง <laughs> อ่าท่านใดเข้าใจก็เป็นคลื่นใหม่หรือคลื่นเก่าก็อ่าแนะนำกันได้นะครับผม ตัวนี้ใช้ได้หนึ่งตัวนะครับไมค์ใช้ได้หนึ่งตัวนะครับ ก็ เสียงดีนะครับเสียงดีนะครับ ตัวนี้อ่าแปดร้อยบาทนะครับขายแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ไมค์แปดร้อยบาทนะครับไมค์แปดร้อยบาทนะครับ แล้วก็มาที่นะครับ นี่นะครับ คอมห้าสิบของ เอ็น พี อี นะครับ เอ็น พี อี นะครับมีเข้ามาสี่ตัวนะครับ แล้วก็ คอมห้าสิบเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็น อ่าตัวนี้จะจะโนยี่ห้อนะไม่มีแบรนด์นะครับ แต่ก็จะคล้ายๆกันทรงเดียวกันหมดนะครับ ของ เอ็น พี อี จะมีอยู่สี่ตัวนะครับสี่ตัวนะครับสวยๆนะครับสวยมากนะครับสภาพกริบเลยนะครับ ก็ ตัวละนะครับตัวละ เจ็ดร้อยบาทนะครับ เฉพาะตูดนะครับตัวละเจ็ดร้อยบาทนะครับ ส่วนปากนะครับ อ่าปาก ปากหนาๆเลยนะครับปากหนาๆเลยนะครับ ปากก็เป็นปากเก้าคูณเก้านะครับปากหนาๆปากละสองร้อยบาทนะครับปากละสองร้อยบาทนะครับ ตูดเจ็ดร้อยนะครับปากสองร้อยนะครับตัวนี้ หกร้อยบาทนะครับตัวนี้หกร้อยบาทนะครับ ตัวนี้หกร้อยบาทนะครับปากก็สองร้อยเช่นเดียวกันนะครับ ปากแบบนี้นะครับปากละสองร้อยนะครับ ตูดหกร้อยครับตัวนี้ เอ็น พี อี เจ็ดร้อยนะครับ แล้วก็มาตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปจะเป็นนะครับ Cross อี คิว นะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเป็นงาน ยู เอส เอ นะครับเป็นงาน ยู เอส เอ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูไส้ในกันนะครับ นี่นะครับดู cross ก่อนนะครับตัวแรกนะครับ cross นะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่อ่าก๊อปอ่าที่ขายใน Lazada นะครับ ตัวนี้งานเกรดนะครับงานเกรด ยู เอส เอ นะครับ เสียงดีครับ ไม่แพ้ของแท้แน่นอนนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ อ่านะครับ Made in ยู เอส เอ นะครับ cross สามทางนะครับจะเป็นจะเป็นเล่นสองทางก็ได้สามทางก็ได้นะครับ อ่าใช้งานปกตินะครับตัวนี้เสียงดีมากนะครับ เสียงเดียวกันกับของแท้เลยนะครับ นี่ให้ดูไส้ในกันจะๆนะครับ นี่นะครับ สายก็จะเป็นสีฟ้าขาวนะครับ สีฟ้าขาวนะครับนี่นะครับ อะไรข้างในครับตัวเดียวกันกับของแท้ทั้งหมดนะครับผมผมเทียบกันแล้วนะครับ นี่นะครับตรงนี้ก็จะมีอ่าสกรีนอ่า ดี บี เอ็กซ์ ติดมากับปริ้นนะครับ กับบอร์ดปริ้นนะครับนี่นะครับ นี่นะครับอ่าตัวถังนะครับตัว body โครง ก็จะเป็นสีเทาๆแบบนี้นะครับ ครับเหมือนของแท้เลยนะครับเหมือนของแท้เลย อะไรข้างในก็ เหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ อ่าท่านใดเคยสัมผัสนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้งานดีนะครับเสียงดีครับ เสียงเทียบเท่ากับของแท้ได้เลยนะครับผมครับเสียงดีมากนะครับ นะครับผม อ่ะตัวนี้ปล่อยที่นะครับ สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะครับ ดี บี เอ็กซ์ ยู เอส เอ นะครับตัวนี้ สองพัน บาทนะครับ อ่ามาที่ อี คิว นะครับ อี คิว อี คิว ดี บี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ก็ นี่สภาพสวยๆแบบนี้นะครับด้านหน้าสวยนะครับแต่ว่าด้านฝาบน มีสนิมหน่อยนะครับตรงนี้นะครับมีสนิมนะครับ มาดูด้านหลังนะครับด้านหลัง ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ made in ยู เอส เอ เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะตำหนิฝาไม่ค่อยสวยตรงนี้นะครับตรงที่มีสนิมนิดหน่อยนะครับตรงนี้ นะครับนอกนั้นก็สวยๆนะครับสภาพดีนะครับ อ่าชมไส้ในกันก่อนนะครับ งานดีครับงานดีนะครับ ยู เอส เอ อีกแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ไส้ในก็จัดเต็มแบบนี้เลยนะครับ นี่ ไม่ใช่งานที่ขายตามไอ้ Lazada นะครับตัวนี้งานเกรดนะครับ ยู เอส เอ นะครับ เสียงดีแน่นอนครับรับประกันว่าเสียงดีนะครับเสียงดีแน่นอนนะครับ นะครับผมอ่ะ อี คิว นะครับ อี คิว สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อหลังไมค์กันเข้ามานะครับผม มาที่นะครับ Power Amp นะครับ Power Amp Power Amp ประกอบนะครับ Power Amp ประกอบนะครับ นี่บอร์ดบอร์ดสามไดรฟ์แบบนี้นะครับ หม้ออ่าเป็นหม้อหกสิบโวลต์นะครับหกสิบโวลต์ ไฟหกสิบนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับเสียงใสปิ๊งเลยนะครับตัวนี้นะครับ วันนี้ราคาพิเศษนะครับราคาพิเศษ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ Power Amp ประกอบนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็มาที่นะครับ Power Amp ทาดานะครับทาดา ตัวนี้เป็นงานบริษัทนะครับของทาดานะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับเสียงดีมากนะครับตัวนี้เป็นรุ่น S สามจุดห้า นะครับ ข้างในก็จะเป็นวงจรเป็นจานบินนะครับ เบอร์ตามนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ สองชั้นนะครับไม่ใช่ชั้นเดียวนะครับสองชั้นนะครับ ก็คาปาแปดลูกนะครับใหญ่ๆนะครับ ความลงด้านล่างนะครับผมนะครับตัวนี้ก็ สี่พันห้าร้อย บาทเช่นเดียวกันนะครับ สี่พัน ห้าร้อย บาทตัวนี้คุ้มมากนะครับงานบริษัทนะครับ เสียงดีมากครับเสียงดีนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มาที่มิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ อ่ายี่ห้อ อ่าตามนี้นะครับ อ่าเป็นเป็นงาน คล้ายๆยามาฮ่านะครับยามาฮ่านะครับ เหมือนกันเดะเลยนะครับผมว่านี่ คล้ายๆยามาฮ่าสิบหก เอ็ม จี นะครับ เอฟเฟกต์หวานตัวนี้นะครับใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับดังทุกช่องนะครับใช้ได้ปกติทุกช่องนะครับ ตัวนี้ก็จะมี ยู เอส บี เพิ่มเข้ามาให้นะครับ ตัว mix นะครับตัว mix สี่พัน บาทนะครับ สี่พัน ถ้วนนะครับ ตัว mix สี่พัน ถ้วนนะครับก็กล่อง rack นะครับกล่อง rack ตัวนี้เราแยกขายได้นะครับ หรือว่าท่านใดจะเอาทั้งทั้งหมดก็ได้นะครับ กล่อง rack สองพัน บาทนะครับกล่อง rack สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะครับนี่ ฝาสวยๆเลยนะครับ rack เอ็น พี อี นะครับ กล่อง rack สองพัน บาทนะครับ mix สี่พัน นะครับผมใช้งานปกติ ใช้งานได้ทุกช่องนะครับผมสภาพสวยๆตามนี้นะครับ แล้วก็มาที่นะครับ power amp นะครับ มี power amp ตัวใหญ่เข้ามาสอง สองตัวนะครับวันนี้นะครับ เป็น Watec นะครับ Watec อ่ะเอาตัวล่างก่อนดีกว่านะครับผม พี วี ยี่สิบเอ็ด นะครับ พี วี ยี่สิบเอ็ด นะครับ เจ แอล นะครับ สภาพเดิมๆสวยๆนะครับตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วมาที่อีกตัวหนึ่งนะครับ Watec ห้าพัน อาร์ เอ็ม เอส นะครับตัวนี้ ตัวนี้ผมอ่าเจ้าของเดิมนี่เปิดเปิดฝาแล้วนะครับแกะฝาแล้วเป่าฝุ่นนะครับเพราะว่าฝุ่นจับ ตัวนี้เครื่องเดิมครับยังไม่เคยซ่อมนะครับ ใช้งานปกตินะครับมีตำหนิมีตำหนินิดหนึ่งนะครับ คือสวิตช์ตัวนี้นะครับสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์เสียครับ ถ้าเราเสียบปลั๊กนี่เครื่องทำงานเลยนะครับ ถ้าเราเสียบปลั๊กปุ๊บกดสวิตช์ปิดเปิดนี่ไม่ทำงานนะครับแต่ว่าเสียบปลั๊กปุ๊บ ไฟติดเครื่องทำงานนะครับทำงานปกตินะครับทำงานปกตินะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ เสียบปลั๊กดูกันนะครับ อ่ะนะครับ นี่นะครับ เครื่องก็จะติดทำงานปกตินะครับ ส่วนตัวสวิตช์นะครับนี่ ปิดเปิดไม่มีผลอะไรเลยนะครับ คาดว่าสวิตช์น่าจะเสียนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้ก็ยังปุ่ม ทัชมิวนะครับยังใช้งานได้ครับนี่นะครับ นี่ยังมิวได้อยู่ครับ นี่นะครับเครื่องทำงานปกตินะครับใช้งานได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับมีปัญหาแค่ตรงนี้นะครับ อ่ะวันนี้ราคาพิเศษนะครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับสภาพก็สวยๆนะครับสวยๆนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ ห้าพัน อาร์ เอ็ม เอส นะครับวาเทคนะครับ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท โอ้สองหมื่น สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับขออภัยนะครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่ะตัวนี้ยังอยู่นะครับหนึ่งตัวนะครับ ทับ ทับเก้าพันสองนะครับ รุ่นฟิลนะครับ ตัวนี้รุ่นฟิลนะครับ เครื่องเดิมๆสติ๊กเกอร์ยังไม่เคยแกะนะครับ ยังไม่เคยเปิดฝานะครับ ก็อ่ะสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทอ่ะราคาพิเศษไปเลยวันนี้สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับ ทับสวยๆนะครับ ครับท่านใดสนใจสินค้าชิ้นไหนนะครับ ก็สามารถอ่ะ ทักไลน์เข้ามานะครับ หรือจะเจอโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สาม หก แปด แปด เก้า นะครับ เบอร์ก็จะลิงก์กับ ไอ ดี ไลน์ เลยนะครับ ตามนี้นะครับผม วันนี้สวัสดีครับ